เราเงียบเราได้ยิน
ข้างในกัน
ครับเสียงรถ เสียงกิ่งไม้ เสียงคนกระซิบกัน ที่ดังแว่วๆเสียงเดินทางไกลเป็นร้อยกิโล เราจะฟังง่ายๆถ้าเราเงียบ ผมขอให้ทุกคนโชคดี พร้อมไหม สู้ไหม ขึ้น ไป ขึ้นรถไป ขึ้นรถเลย
ตบปลาท้ายขึ้นมาเลยแต่ตา
ว2จากว1ไปส่งมาที่ปากทางแล้วกลับมารับผม ไปกับชาตรีก่อน
ไม่ได้
คนหลังคนที่อยู่หลังสุดที่ยืนน่ะนั่งตรงขอบกระบะเลย นั่งขอบ
พอดีลมมันไม่น่าเคยไม่ได้ใส่
เฮ้ยกันนั้น พยายามนั่งให้ได้ครับพยายามนั่งให้ได้
นะครับ